สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาดามสิพาเพื่อนๆมาชมดอกไม้นะคะ วันนี้เสด็จแม่พามาซื้อดอกไม้พี่น้องค่ะ เสด็จแม่พามาซื้อดอกไม้ ก็สิพาเพื่อนๆมาชม บรรยากาศดอกไม้ ร้าน ดอกไม้ประเทศมาเลเซียเนาะค่ะเนาะ ว่ามีอะไรบ้างมาดูกันนะคะ คุณแม่พามาซื้อกระถางดอกไม้ ต้นไม้ ประดับประดาประดิษฐ์ประดอย งามบ่คะ สวยไหมคะ สวยพี่น้องคะมีแต่งาม คุณเสด็จแม่ข่อยไปแล้ว เสด็จแม่ข่อยไปแล้ว พี่น้องคะ แม่ย่าข่อยเราบ่มีเวียก มาหาซื้อดอกไม้ไปปลูก เต็มบ้านเต็มหัวเต็มสวนมีแต่ดอกไม้พี่น้องคะ มีแต่ดอกไม้ เสด็จแม่ผัวข่อย โอ้ยสอนดอกไม้พี่น้องคะ แต่ว่าแพง มันแพงเด้อพี่น้องคะมึงเด้อเดี๋ยวจะ บอกราคาอันนี้กระถางนี่พี่น้อง15 เหรียญ15 ริงกิต ถ้าเป็นบ้านเฮาก็150 บาท พี่น้องคะ150 บาท กระถางนี้ กระถางหนึ่งก็จะมีสองดอกสองสีพี่น้อง มีสองสี สวยงาม แต่แนวงามๆพี่น้อง ดอกไม้สวยๆ พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศ ดอกไม้นะคะ อันนี้ดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบสายพันธุ์หน่อยพี่น้อง พี่น้องมึงราคามัน22 เหรียญ22 เหรียญกับ220โอ้ยแพงพี่น้องบ่งามพร้อม แบบแขวนก็มีนะคะ แบบแขวน แบบแขวนก็มีหลากหลายสายพันธุ์ พี่น้องคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศ สวน ดอกไม้นะคะเนาะ แบบแขวนแบบ มีหลากหลายสายพันธุ์พี่น้องคะ เดินมาตรงนี้ก็ สิเป็นดอกชวนชม ดอกชวนชมก็หลากหลายสายพันธุ์พี่น้องคะ สวยนะคะ สวย สวย อันนี้สี โอ้ อันนี้สีคาร์เนชั่น สวยงาม สวยงามนะคะ สวยงาม มาดามก็อยากได้อยู่พี่น้อง แต่ว่ามันบ่มีหม่องปลูกแล้วแม่ย่าเลาอั่นปลูกหมดดอกมงดอกไม้ สวยงาม อันนี้ก็งามพี่น้องค่ะ อันนี้ออกสีเหลืองๆ เดี๋ยวเรามาดูราคามันนะคะ มาดูราคามัน ราคามันจักบาทพี่น้อง 88 บาท880 บาท คือแพงเนี่ยพี่น้อง งามอยู่แต่ว่าบ่ไหวพี่น้อง แพงเกินไป แพงเกิน แพง นี่คือร้านดอกไม้ในประเทศมาเลเซีย ร้านประจำเสด็จแม่มาซื้อเนาะค่ะเนาะ เสด็จแม่ สวยงามพี่น้องค่ะ หมากพริก พี่น้องหมากพริก สวยๆ สดๆ สวยๆนะคะ งามหมากพริก พริก พริก อันนี้เป็นแผนกบักพริกเด้อค่ะเด้อเป็นแผนกหมากพริก หมากพริก สีม่วงก็มีพี่น้องค่ะหมากพริกสีม่วงก็มี นะสีม่วงก็มีพี่น้อง สีม่วงก็มี อันนี้ก็บักพริกพี่น้องมึงเนี่ย ฟินิชาว่ามันบักแข้งพี่น้อง
Somewhere.
ไปแล้วพี่น้องคะได้แล้วนะคะ กลับบ้านแล้วนะคะ
அங்க பணக்கார ஏரியா.